สำหรับหนังแอคชั่นสไตล์ซูเปอร์ฮีโร่ของไทยเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังในตำนาน เพราะว่าออกฉายในปี สองห้าสี่เก้า ถึงแม้ว่าตัวหนังจะไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของรายได้ แต่ผู้ชมส่วนหนึ่งก็รู้สึกชื่นชอบเรื่องนี้ แล้วก็อยากให้มีภาคต่อกัน แล้วก็มีผู้ชมอีกหลายคนก็รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะมีนักวิจารณ์หลายคนบอกว่าหนังเรื่องนี้มีประเด็นที่หลากหลายเกินไป ทั้งในเรื่องของการก่อการร้าย เรื่องของอันธพาล รวมทั้งตัวหนังไม่ได้โฟกัสภาษาที่ชัดเจนในการสื่อสารกับคนดู เพราะว่าตัวละครของเรื่องนี้มีการใช้ภาษาไทยสลับกับการใช้ภาษาอังกฤษอยู่หลายฉาก แต่สำหรับผมแล้วรู้สึกว่าดูแล้วรู้สึกให้ความเพลิดเพลินแล้วก็สนุกใช้ได้เลยแหละ ถือเป็นผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์เรื่องหนึ่งในสมัยก่อนนะครับ ผมคิดว่าถ้ามารีเมคใหม่ในรูปแบบของซีรีส์แล้วเขียนบทให้กระชับ มีความแอคชั่นมันสะใจในแต่ละตอน รับรองว่าฮีโร่ตัวนี้จะต้องมาเกิดใหม่ในยุคนี้แน่นอน